ตอนดื้อดื้อเองมาทำอะไรเนี่ย
ไอสัตว์มึงมันนกสองหัวจริงนะไอ้เหี้ย เวลาลุงมีปัญหามึงไปไหนกูถามเวลาลุงมีปัญหามึงไปไหนมึงไม่เห็นหรอ เขาเสกเขานุ่งเขานี่เขามีปัญหาเนี่ยจนเขารีตัวน่ะมึงทำยังไงอ่ะ
กลัวไม่รู้
ผมไม่คุยกับสาวมันแบงแบนผมเฉยเลย
ไม่ตอนตอนมึงก็ต้องยอมรับด้วยว่าตอนนั้นมึงเลื้อนถูกไหม ก็ต้องโดนอ่ะมันมันไม่แปลกหรอก
หรือเอาตรงๆผมเลื้อนหรือว่าผมแค่เติมพันเดียว ผมถามลุงตรงๆเลย
เติมแค่พันเดียว
กูว่าแล้ว
อันนี้รอใครพี่ตอน
นะฮะ
โอเคโคดาวสามวันนะคะ
ครับผม
ถึงไหนแล้ว
เพลงจะเอาให้ใครคะให้สภายึดหรือให้เพื่อนคะ
เดี๋ยวให้เพื่อนขอได้เพื่อน
ให้ตอนนี้เลยค่ะ
ไอ้ก๊อตลุงเข้าลุงเข้ามีแต่เรื่องเสียตังค์แล้ว
ทำไมอ่ะ
โดนปรับไปกี่บาทแล้วน่ะ
ลุงลุงก็โดนเยอะอยู่ลุงอ่ะ
ลุง
ครับ
น่ะครับอีกแล้วรุ่นเล็กจัด
ว่าไง
ว่าไงต๊อด
ว่าไงต๊อด
เออ ลุงมีมีตังค์ใช้ไหมครับ
เอ๋ชิว
ๆเออลุง คือตอนเนี้ย แก๊งเรามันหนีลุงไปกันหมดแล้วนะ มันบอกว่าลุง มันรู้ความลับลุงอ่ะมันก็บอกว่าลุงเอาเปรียบมันอ่ะมันหนีออกแก๊งไปหมดแล้วนะ
รู้ได้ไงวะ
มันก็ไม่อยากโดนด่าลุงลุงไปทำอะไรไว้หรือเปล่าล่ะ
ไม่กูก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
เขาออกกันหมดเลยเนี่ยคนในแก๊งลุงเนี่ย
ไม่ค้างมา
ไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อ
แล้วมันจะออกทำไมอ่ะไหนเรียกมาคุยหน่อยดิ
โอ้โหมันไปอีกประเทศแล้วลุงเอ้ย เหลือแค่ผมนั่นที่รักลุงน่ะ
ไม่งั้นกูจะหนีไป ดาวเทาละ
เรียบร้อยค่ะ
พี่ชายคะเดี๋ยวเอาเบอร์มาไว้ก็ได้ครับ
พี่ อายแล้วพี่เอาจริง
ด่าอีดาเร่หน่อยครับมันพูดไรเสียงดังไม่รู้
แต่มันก็ต้องรอแป๊บนึงอ่ะ
โอเค
เราหรือเปล่าที่เรียกพี่อ่ะ
ไม่ใช่หนูหนูทำเรื่องออกยังอยู่ครับ
โคตรนาน
หนูไปดูให้
ผมมาจากเมืองบนบอส
โอเค
ว่าไง
ครับไปยืนยันดิ
พี่คนนี้ยืนยันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วบอสยืนยันไม่ได้เหรอ
เออไม่ต้องถามมาไม่ต้องถามมายืนยันเลย
ต้องทำเรื่องเข้า
รอไม่ได้ก็ไปนอนไอ้ฟ้าสำคัญที่สุดจำเอาไว้ไอ้น้อง
ว่าไงพี่
จริงๆ
พี่ขออนุญาตเช็ดตัวอีกรอบนะคะ
จีเขาบอกไปเพิ่มอีกสองเหรียญก็ได้สุด
บัตรให้ไปหมดแล้ว
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตายเลยครับมุมจำ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
กูเล่นตามใจกูไม่ไม่ได้เล่นตามใจคนอื่น
ที่แหละสี่ที่อ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยอันนั้นแก๊งแก๊งใหม่เขามาขึ้นแก๊งเหรอวะพี่ใช่ปะมีเห็นสองฝั่งเลย
ปะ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 ลงลงลงขับเลยลง
ไอตอนเที่ยงคืนเล่นไอ้ดอกกันไหมเนี่ย
เออมันมันไม่เข้าใจกูทำอะไรไม่ได้กูทำอะไรเล่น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 ไหมล่ะ
แล้วแต่ได้โม้
เออ
เล่นอะไรอ่ะแล้วแล้วแล้วแก๊งที่อยู่กันกี่คนอ่ะแล้วมันเฮมันเยอะนะ
อยู่ยังเราก็อยู่ไม่มันไม่เกี่ยวกับวันนี้เราไม่ดีหรอกผม
ไม่โดนย้ำอาวุธกันนะ
โอเคน้องไม่
ถ้าไม่หนีนอน
ผมบอกว่าพี่เปาบอกแล้วผมทำอะไรได้
แต่ถ้าหนีนอนเท่ากับโดน
จะให้กูไปทำไมอ่ะไปประเคนเขาเหรอพี่ครับพี่ครับอย่างนั้นเหรอรอแป๊บนึงนะครับ
แม่งโดนทีเอส
อย่างนั้นเหรอ
เชี่ยเอาดีไม่ไหวไทเกอร์สวอตเหรอวะเทีย
ก็กูบอกว่ากูติดเรื่องไอ้ฟ้าอยู่มันรอสภาสภามันนาน
ว่าว่าไงครับ
ไปไหนตี
ว่าว่าว่ามาเรียกเหรอ
ไอ้ตีมึงไปอยู่แต่มันเฮดเหรอวะ
เนี่ย
ไอ้ตอสเพื่อรักเนี่ยไอ้ตีอะ
เอาตอนดื้อดื้อเองมาทำอะไรเนี่ย
ไอสัตว์มึงมันนกสองหัวจริงนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเนี่ยมึงไม่สงสารลุงเหรอฮะเวลาลุงมีปัญหามึงไปไหนกูถามเวลาลุงมีปัญหามึงไปไหนมึงไม่เห็นเหรอเขาเสกเขานุ่งเขานี่เขามีปัญหาเนี่ยจนเขารีตัวน่ะมึงทำยังไงอ่ะ
กลัวไม่รู้
แล้วมึงรู้อะไรบ้าง
ไม่รู้เลยไปดีกว่า
ไม่แล้วมึงมีอาวุธอะไรบ้างอ่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมันมีปัญหาปุ๊บมันหนีผมบอกลุงแล้ว
ไอ้ตีอันนี้กูอยากรู้มึงนะตี
วันนี้แรมขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่หมูป่าคลั่งออกอาละวาด
อะไรมึงนี่ตีดับเบิลเฮดมันลูกรักมึงนี่ใช่ไหมเออมึงอยู่มึงอยู่นั่นไปเลยก็ได้นะตีเอาจริงๆอ่ะมันต้องกลับแก๊งแล้วมึงก็อยู่ยาวไปเลย
มึงก็มันลิ้นสองแฉกอ่ะพอคนไหนมีปัญหาปุ๊บมึงก็ไปเลียอีกฝั่งหนึ่งพอหมดประโยชน์มึงก็โจทย์กัน
อันนี้หมายถึงอ้วนใช่ไหม
ใช่มึงเลย
เจ็บจี๊ดอ้วนไปดีกว่า
เอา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 
เหี้ย
อ้วนไม่ได้ตั้งใจ
ผมบอกแล้วลุงมันเป็นอย่างนี้แหละไอสัตว์เนี้ย
มามาไอ้ต๊อดมาเอาของก่อน
ไม้ไอ้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลุงทีเดียวเลยไหมครับลุงเดี๋ยวรอน้าทีเดียวเลยไม่ได้ไหม
อ่า
โอเคโอเคงั้นไปบ้านก่อนได้ลุงไปคุยกับน้องๆก่อนไปลุงไปไปทักทายน้องๆก่อน
ได้เลยนะ
เลขสามเก้าหกพี่เอามาสิบอัน
เก็บของครับ
พี่ลืมว่ามันเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาคืนแป๊บนึงตีก่อน
แม่งมากันครบขาดอีกคนเดียวจริงๆบอสสมคลังแสง
ไปมากันหมดจริง จังหวะชิดคอมจัดเออบอกก่อนรวมนะ
เฮ้ยเฮียโดนไทเกอร์จริงเหรอวะไอ้สัส
กูว่าให้นับแต่งแต่งเป็นไอ้นี่ไหมบอสสมปะสมสุยอะ
แล้วแต่พี่อะ
ไปบ้านก่อนหาพี่เปาก่อน
เหมือนก่อนชอบดูมันอยู่นะแต่พอรู้ทำไรให้พี่กูเกลียดเข้าไส้เหมือนมึงเลยพี่พี่ว่าไงผมโว้
ทั้งแก๊งเลยเหรอ
ใช่ไปไปทำเหมือง ไปร่อนทอง
อ๋อนี่ไปช่วยกันถมของถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราไปไหนกันนะเพื่อน
ร่อนทองร่อนทอง
เขาไปกันหมดเลยปะ
ใช่ใช่ทางแก๊งเลยทางแก๊งอยู่ร่อนทอง
โอเค
เอ่ออยู่ร่อนทองใช่ไหม
อยู่ร่อนทองอะไรมึงโทรหาไอ้หลุยดิไอ้หลุยน้ำเงินแดงอยู่นะกูว่านะกูว่านะลองโทรดูดิ
โอเคโอเคสแกนทองใช่ปะโอเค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 ได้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 พี่เดี๋ยวผมไปตามไปหลุยก่อน
เออไปตามมันมาดีก่อน
โอเคโอเค
ไปตามมันได้นะเพื่อนลุงไปดูน้องๆอะลุงไปดูน้องๆไหม
ที่ที่ไหนสแกนทองเหรอ
ร่อนทองครับลุงเดี๋ยวผม mark ให้ครับลุงอาจจะไม่เคยฟาร์มถูกไหมล่ะเพราะลุงเสกอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าลุงขอโทษ
จะหักหน้ากันอย่างนี้ว่า
โทษครับลุง
บอกเถอะ
นี่ครับลุงร่อนทองครับลุงครับลุง
ไม่ตอด
ผมนั่งกับลุงแม่งคิดถึงสมัยเก่าเลยว่ะมันก็ต้องเพลงนี้
เรียกอะไรวะตอด
ผมเปิดอยู่ลุงผม stream อยู่นะลุงผมเปิดเลยนะ
อ่าเปิดเลยเปิดเลย
ผมแม่งคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยอ่ะเขาบอกอยู่ที่สแกนลุงเขาบอกอยู่ที่สแกนลุง
มึงเลือนได้ใครเนี่ยตอนขอเติมมัน
ก็ได้มาจากพวกลุงนั่นแหละครับ
สมัยสมัยที่มึงยังขับแท็กซี่อ่ะสมัยนั้นกูแบบกูเป็นรุ่นใหญ่อะ
มึง เออไอแม็กมึงก็กูก็บอกมึงตรงๆนะมึงให้กูไปเป็นแท็กซี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวก็ตอนมึงทำมึงทำคอนเทนต์ล่าใบแดงทุกประเทศไม่ใช่เหรอตอน
ก็ใช่แต่มึงก็ให้เกียรติกูหน่อยเด็กเขาถอนงอกผมแล้วเนี่ยลุง ไปครับลุง ลุง พี่เปาไปไหนวะ ไปนอนแล้วใช่ไหม พวกมึงอะไปลำแกเกินไว้ไอ้เหี้ย
ทำไม อา สามสี่ มันกึ่มจังวะ อา สามสี่ ของกูเนี่ยกึ่มจัง
ใช่ป่ะมันเห็นเขาบอกว่า
บอกให้
มีคนไปลำแกด้วยใช่ป่ะ
นายกไปปรับไปปรับยังไม่ปรับอีกเหรอ
มีคนไปลำแกด้วยใช่ป่ะวันเนี้ย
โกงๆซะหน่อย
ลุงรู้ป่ะว่าลุงอะทำให้ผมไปเป็นเน็กซี่อะ ผมไปโดนเด็กถอนงอกแล้วนะ
ไม่ก็ตอนนั้นต้องบอกว่ามึงไปโดนใบแดงเองหรือเปล่ามันก็ เขาก็
ไม่ก้อยเอิร์ธก้อยเอิร์ธมันอยู่บนหัวของผมมันลุง ผมไม่
ใครวะ
เอ้า นายกประเทศเราไงไอเอิร์ธอะ น้องไอเอ็กไง
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วเอิร์ธอ่ะฮะ
คือผมอะไม่ได้ stream ผมไม่ผมไม่คุยกับสาวมันแบงแบนผมเฉยเลย
อืม
ลุงจะเชื่อใครกันแล้วแต่นะผมมีหลักฐาน
ไม่ตอนตอนมึงก็ต้องยอมรับด้วยว่าตอนนั้นมึงเลื้อนถูกไหมมึงก็ต้องโดนอ่ะมันมันไม่แปลกหรอก
ใช่ครับอ้าวผมยอมรับแต่ผมเลื้อนใส่ลุงไหมล่ะ
อ่ะใช่มึงก็ไม่ได้เลื้อนใส่กูหรอกแต่มึงเลื้อนในประเทศกูไงตอด
หรือเอาตรงๆผมเลื้อนหรือว่าผมแค่เติมพันเดียว ผมถามลุงตรงๆเลย
เติมแค่พันเดียว
กูว่าแล้ว
ไม่เอา ไปแต่เป็นล้านยังพอคุยได้อยู่
ถ้ากูเติมล้านหนึ่งกูเลื้อนยังไงก็ได้ถูกไหมลุง
ใช่เต็มระบบนะจบ โอ ซี ไปเลยไม่โดนแบน โอ้โหแก๊งอยู่กันเยอะจัดเลยตอส
ครับลุงมีไฟครับลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหวัดดีลุงหน่อยดิ
สวัสดีลุงอุ้ย
ตัวละครรับมา
ครับลุงครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมาหาลุงหน่อยมาหาลุงแม็กหน่อยมาหาลุงแม็กหน่อยลุงแม็กมาเล่นกับเราวันนี้ ไอ้น้องมาหาลุงมาหาลุงดิลุงแม็กมาเล่นกับเรา
ส่งงานเหรอครับวันนี้มาส่งงานด้วยเหรอ
เอ้า
แม่
อันนี้ลุงมาฟ้าแทนบอสสมเหรอครับ
ไอ้ครับเนี่ย ปกติลุงลุงลุงไม่มาไม่ใช่หรอลุงให้เอารถดูดมาประมาณสิบเอ็ดคันไม่ใช่หรอผมที่ผมจำได้อะ ให้ลุงมาเนี่ย
ลุงลุงปิดจอแป๊บหนึ่งได้ไหม น้องมันเหนื่อยกันแล้วมั้ง ปิดจอกันสักแป๊บนึง
แดงตรงนี้แดงแดง
ผมผม
ได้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 
ลุงลุงปิดจอหน่อยนะผมว่ามันต้องอย่างนี้แล้วอะไม่ไหวแล้ว
อ้าวสวัสดีครับลุง
เฮ้ยมาหวัดดีลุงหน่อยดิมาหวัดดีลุงกันหน่อยทุกคน
น้องน้องรูน้อง
ลุงมาส่งงานเหรอครับลุง
ตรงนี้ตรงนั้น
พี่สวัสดีแม็กพี่พี่ต๊อด
ครับ
น้องน้องลูปี้มีน้องยังพี่
ใครนะ
ชื่อหน่อย
น้องลูปี้อ่ะ
ตอส
ครับผมเพื่อน
สกอตอ่ะ
สกอตตามหลุยอยู่เดี๋ยวก็มา
อ่ะแล้วไอ้
รอบลุง
ใครอ่ะ
ลุงลุงอันนี้ลุงแม็กลุงแม็ก
อ่ะ
ลุง
ลุง
แล้วรถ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 ดูดไม่มีเหรอลุงรถดูดอ่ะ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
มีรถดูดไหมลุง
อันนี้ลุงเหรอครับเนี่ยไอ้แก่
อ้าวอ้าวพูดงี้ตายมาหลายศพแล้วนะ
เด้งแก๊งไหมเด้งแก๊งเลยไหมลุงเด้งแก๊งเลยไหมครับ
ขอโทษครับลุง
เอาเด้งพร้อมโดนจบโล อุ้ยตัวใครไปเติมใหม่ขึ้นใหม่
ลุง
ไอ้แหลมลุงอาวุธมึงหายนะ
พูดอย่างนี้
อาวุธพวกมึงหายนะใครไปแหลมอ่ะ
ลุงลุง
ข้าวไหมครับพี่พี่ตอนมีข้าวไหม
ไม่มีครับ
พี่แก่เลยครับพี่แก่
ลุงเอาข้าวเปล่าไหมเห็นเหมือนหิว
เฮ้ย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 มึงเล่นให้ดูรุ่นบ้างนะ
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับลุงครับมีข้าวไหมครับ
ไอ้พวกมึงพวกมึงลุงลุงลองถามคนคนในแก๊งเราดิลุงฮัลโหลในแก๊งเรามีใครเติมป่ะบอกลุงดิ
ลุงมีผ่อนไหมครับลุงมีผ่อน
ครับมีครับ
ไม่มีนะครับพี่
ถ้าไม่มีใครเติมลุงครับมันไม่มีคนเติมเซิร์ฟเราอะลุง
ไม่มีคนเติมก็เดี๋ยวโละแก๊งทิ้งเลยเดี๋ยวทำระบบแก๊งใหม่ใครเติมต่ำกว่าสองหมื่นไม่ให้อยู่แก๊ง
ลุงมีข้าวไหมครับลุง
โอ้โห
ผมต้องฟาร์ม
ลุงโหดจังเลยแล้วลุงแล้วลุงไม่ฟาร์มเลยเหรอครับชีวิตนี้
ลุงมีข้าวไหมครับ
เขากูเติมกูเติมกาช้า
ลุงลุงลุงครับแล้วผมจำได้ว่าตอนตอนนี้ลุงลุงมีมาเชบวกห้าสนับบวกห้าปืนบวกแปดแล้วใช่ไหมลุงที่ผมเห็น
เออกูกลับขึ้นมาหมดแล้วกูกลับขึ้นมาหมดแล้ว
แล้วลุงไปเอามาจากไหนอะครับ
ไอ้ลุงแล้วแล้วแล้วผมขอถามหน่อยครับสูตรฟาร์มยังไงสองสองเดือนทำไมมีเงินประมูลสี่ร้อย เอ็ม เนี่ยผม
เออตรงนั้นน่าจะ
ไล่ขอเขาป่ะผมได้ได้ข่าวว่าไล่ขอเขานี่ลุงลุงฝ่าย
มันก็ต้องมันก็ต้องมีเงินตั้งตัวช่วงแรก
ใช่เหรอลุง
เออลุงลุงลุงครับ อันนี้ผมสงสัยมานานแล้วทำไมลุงชอบแบบให้หลานลุงเป็นคนคุยทำไมลุงไม่คุยแทนอ่ะเพราะว่าลุงเป็นเจ้าของแก๊ง
แก่งอกนี่ใครสวัสดีลุงพี่
ทำไมลุงไม่คุยอ่ะ
ลุงครับลุงครับเวลาทำไมตีตี
คุยเวลาแบบคุยคุยตีแก๊งอะครับ
อ๋อ ไอ้โจ๊กใช่ป่ะใช่โจ๊กป่ะ
ใช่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 
ใช่ครับลุง
ลุงแล้วลุงไล่ผมออกจากประเทศทำไมครับ
ฮะ
ลุงครับ
เออลุงผมถามหน่อยพอลุงไล่ไดมอนด์เฮดออกจากประเทศแล้วอ่ะแล้วลุงทำเคสอะไรนะกวาดขยะอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอะลุงผมงง
ทำกิจกรรมกวาดขยะอะไรคืออะไร
เอาประเทศอ่ะดูดีขึ้นเยอะนะตั้งแต่พวกมันออกไปกันอ่ะอันนี้กูไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้นะแต่มันคือความจริง
สะอาดขึ้นไหมลุงสะอาดขึ้นไหมตั้งแต่พวกผมออกมาสะอาดขึ้นไหมครับ
ใช่สะอาดแล้วก็ขาดด้วย
ขาดอะไรลุง
ขาดอะไรครับ
ลุง
ขาดคนเติม
ลุงลุง
เออลุงได้ข่าวว่าตอนนี้สล็อตเมืองเมืองลุงนี่แปดร้อยแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นหกหกร้อยตอนแรกเหลืออยู่สองร้อยไอ้ที่เข้ามาเยอะๆนี่หน้าใหม่ทั้งนั้นเลยป่ะลุง
เช็คชื่อเช็คชื่อยังน่ะ
เออก็ก็เปิดรับไปลิสแบบไม่ไม่สนอายุ
ไปไหนไม่รู้นี่ก็มา มารวมเช็คชื่อหน่อยเร็วฮัลโหล
ผมจำได้ลุงโดนเอาปืนตบตรงงาน
มีใครรถว่างป่ะต๊อเปิดรถหน่อยดิไปตาม
พอเถอะพอเถอะพี่
ต๊อ ไอ้ไอ้ส่วนนี้ไอ้ยมารวมเช็คชื่อมารวมเช็คชื่อตรงตรงนี้
โบครับโบ
ตรงนี้น่าจะไม่มีปอนอยู่ใช่ปะกูสวนกับมันในเมืองอ่ะ
โบ
ลุงครับแล้วแล้ว
ไอ้ปอน
มันเราจะไป airdrop กันไม่ได้อยู่กันเยอะนะนี่
ไอ้ดอกไหมไอ้ดอกไหมไอ้ดอกไหม
ไปเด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 
ไอ้ดอกก็เข้าไอ้ดอกไปเฮ้ยไอ้ดอกไอ้ดอกดิไอ้ดอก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 ก่อน M S M D ไอ้ดอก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 
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลยสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย